สนับสนุนโดยคุณภาพคนคุณภาพสังคมสิงห์คอร์ปอเรชั่น All New Camry A New Era of Prestige ไทยประกันชีวิตดูแลคุณตลอดไป ให้วันธรรมดาไม่ธรรมดาจาก เอ ไอ เอส สาม จี ไม่ว่าอะไรจะเปลี่ยนไปแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง Hale's Blue Boy หวานชื่นรื่นรม
เริ่มแรกลูกไหนก่อนครับ
ในโปรเจกต์ที่ผมทำเนี่ยก็คือไปไปปีนเล็กๆครับโคตาที่โคตากินาบาลูครับ
อือฮึ
สุด สี่พันเก้าสิบห้า เมตรเอเชียตะวันออก
แต่นี้ไม่นับเนี่ยไม่ไม่ใช่หนึ่งในเจ็ดที่คุณทำใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นับครับ
อันนี้คือซ้อม
ครับซ้อมแล้วก็ไปประเทศมาเลเซียครับอยู่ที่รัฐซาบาครับยอดคีนาบาลูแล้วก็ไปคิลิมันจาโร
ประเทศอะไรนะฮะ มาเลเซีย อ่าฮะ
ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบห้า เมตรแล้วจากนั้นกระโดดไปเอเวอเรสต์เลยครับซึ่งก็ถือว่าประสบการณ์ในการปีนเอเวอเรสต์น้อยมาก
อืม อืม
แล้วพวกเชอร์ปาที่ไปด้วยกันเขาก็ไม่
เชอปาคือคนพื้นเมือง
คือคนพื้นเมืองชาวชาวเป็นชาวเป็นชาวเขา
ครับ
เป็นชาวเขาซึ่งเป็นคนเนปาลเนี่ยครับ
เป็นลูกหาบเป็นไกด์
เป็นลูกเป็นไกด์ครับเขาก็ไม่ค่อยเชื่อว่าจะทำได้เขาก็พยายามจะบอกผมว่าอย่าปีนเลยอันตรายผมไปไม่ได้หรอก
อืม
แต่ทุกครั้งที่มาเขามาคุยกับผมเนี่ยผมก็จะพูดถึงเรื่องเอ่อความศรัทธาเอ่อผมทำไมผมอยากจะทำผมรักประเทศไทยผมรักพระเจ้าอยู่หัวผมอยากจะอะไรเงี้ยเขาก็ห้ามไม่ลงแต่เขาคิดว่าผมคงยอมแพ้ไปเองแต่สุดท้ายแล้วก็มันก็ก็ทำได้
อืม อย่างเอเวอเรสต์ที่ว่าสูงที่สุดในโลกเนี่ยคุณใช้เวลากี่วันครับ
เกือบสองเดือนนะครับเพราะปีน
ไปถึงแล้วก็ปรับตัวแล้วก็เดินทางเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สองเดือนเลยฮะ
ครับปีนเอเวอเรสต์ใช้เกือบสองเดือนนะครับประมาณสี่
มันจะขึ้นขึ้นไปทีละจุดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ก็จาก base camp ไปแคมป์หนึ่งแล้วก็ลงมาใหม่แล้วก็ base camp หนึ่ง สองแล้วก็ลงมาใหม่แล้วก็
อ่า
base camp แล้วก็หนึ่ง สอง สามแล้วก็ลงมาที่ base camp ใหม่แล้วก็แต่ละครั้งจะประมาณพักประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะแล้วครั้งสุดท้ายจะถึงจะเป็น
อ่า
base camp แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่
สี่คือยอด
แคมป์สี่นะยังไม่ถึงนะพี่ดูฮะ พักสี่ชั่วโมงแล้วก็ขึ้น ขึ้นไปถึงยอดแล้วก็กลับลงมาให้ได้ภายในยี่สิบชั่วโมงนะฮะประมาณก็ก็คือเหมือนกับพี่ดูวิ่งบนบน
สายพาน
สายพานนะฮะความเร็วสัก แปดถึงสิบสอง กิโลต่อชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ยี่สิบชั่วโมงไม่หยุดนะครับในเฟสสุดท้ายแล้วที่ความสูง
โอ้โห
แปดพัน ครับ คือมันมันเหนื่อยอย่างนั้นเลยครับ
ความสูงเท่าไหร่ครับ
เอเวอเรสต์สูง แปดพันแปดร้อยสี่สิบแปด ครับ
สูงที่สุดในโลกละจุดที่คุณอยู่คือยอดสูงสุดของเอเวอเรสต์
ที่สุดในโลกครับ ครับ
ใช่ไหมเพราะเพราะมีคนบอกผมว่าบางคนไม่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นก็บอกว่าเอเวอเรสต์ละแต่ไม่ได้ถึงยอดสุด
ครับ ครับ ครับครับก็
คุณอยู่ที่ยอดสุด
ยอดที่สูงที่สุดครับ
เป็นคนไทยคนแรก
ครับ
ที่ทำเช่นนั้นได้
ครับ
แล้วก็ได้
ชูพระบรมฉายาลักษณ์ครับ
อย่างที่ตั้งใจไว้
ครับ ตอนที่ชูพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ผมเก็บพระบรมฉายาลักษณ์เสร็จปั๊บ ทีมเชอร์ปาที่ปีนกับผมเนี่ยเขาถือกล้องอยู่ในมือดีแล้วเขาบอกผมว่าพูดอะไรสักอย่างได้ไหมผมก็บอกขอร้องเพลงเพลงหนึ่งทุกอย่างมันมามาเองเลยฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ก็ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
ข้าวพระพุทธเจ้า อ้าวมโนและศิลการ นพภูมิบาทบุญญาดิเล เอกบารมจากริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิลาพ่อพระบริพาร ผมรักในหลวงครับ
ตอนนั้นผมถึงถึงรู้ตัวว่าเอ้ย นี่ นี่มันจุดที่สูงที่สุดในโลกนี่ แล้วผมก็ร้องไห้เลยครับ
เออแต่แต่นั่นคือ
แล้วก็ ฮะ ครับ
สิ่งที่คุณเตรียมการมาประมาณโหหกปี
หก หกปีครับครับ
ความฝันก็เป็นความจริง
ครับ ครับ
หลังจากนั้นคุณยังไม่พอ
ก็คิดว่าจริงๆแล้วคิดว่า ในโลกนี้มีเจ็ดทวีปครับอยากจะไปอยู่ที่จุดที่สูงที่สุดในเจ็ดทวีป
นี่คือ Seven Summit ที่ว่า
ครับพระบรม
ในในบรรดานักปีนเขาของโลกเขาถือว่าการทำครบเจ็ดอย่างนี้คือ
ก็เป็นสื่อเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ครับในโลกนี้ก็มีไม่ถึงสองร้อยคนนะครับ
ที่ทำอย่างนี้ได้
ครับ และ
จาก สองพัน กว่าล้านมีสองร้อยคน
จริงๆใจผมเนี่ยอยากจะ นำพระบรมฉายาลักษณ์ไปชูไว้
ทุกยอด
ครับเพื่อบอกให้กับ คนไทยนะครับแล้วก็คนในโลกนี้รู้ว่า พระมหากรุณาธิคุณของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยปกแผ่ไพศาลไปทั่วโลกครับ
ขอไล่เรียงเลยนะฮะจากเอเวอเรสต์
ครับ ครับ
ผมเอาตามข้อมูลที่ได้นะฮะ
ครับผม
ยอดเขาอาคอนคากัว
ครับอยู่ที่อเมริกาใต้ครับ
อเมริกาใต้นะฮะสูงที่สุดในทวีปนั้น
ครับ ครับ
ถัดมาเป็นยอดเขาแมคคินลีย์
แมคคินลีย์ครับชื่อ
อเมริกาเหนือ
ครับเดนาลีหรือแมคคินลีย์ครับ
ฮะ
แล้วก็มีคิริ
ความยากมันคือมันหนาวที่สุดในโลกเหรอนี่
มันหนาวมากครับลมแรงแล้วก็ผมแบกของหนักยี่สิบห้ากิโลแล้วก็ลากของไปอีกสี่สิบกิโลครับ
โอ้โหแต่ละเขาที่เราพูดนี่คุณใช้เวลาเป็นเดือนกับมันใช่ไหม
นะ น้อยสุดคิริมันจาโรประมาณสัก หกถึงแปด วันนะครับน้อยสุดครับ
โอเค ยอดเขาที่สี่คือคิลิมันจาโรที่ว่านะครับอยู่ในแอฟริกา
ครับ ครับแอฟริกาครับ
นะฮะ ยอดเขาเอลบรูส
ครับ
รัสเซีย
อยู่ที่รัสเซียครับสูงที่สุดในยุโรปครับ
เป็น อันนี้ที่สุดในยุโรปเป็นภูเขาไฟด้วย
ครับ ครับเป็นภูเขาไฟที่ดับแล้วก็
เดี๋ยวนะข้อมูลบอกว่า ทางลาดชันลมแรงมากมีนักปีนเขาตายประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ คนต่อปี
ครับ
เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับก็ตอนที่เอลบรูซผมไปสองครั้งนะครับครั้งแรกตากล้องไปด้วยตากล้องเกือบตายอะครับผมก็ต้องเอาเขาลง ผมก็เลยต้องกลับไปปีนใหม่อีกรอบหนึ่งครับเกือบตายเหมือนกันครับเพราะลมมันแรงครับ
อ อ๋อ เกือบตายเหมือนกัน ถัดมายอดเขาวิลสันแมสซีฟ
ครับที่ขั้วโลกใต้ครับ
ขั้วโลกใต้
อันนี้ลบหกสิบองศาครับ
โอ้โห
<laughs> ก็ผมเกือบจะเสียสามนิ้วเนี่ยครับเพราะว่า ถุงมือจับขวานน้ำแข็งแล้วก็ มือเนี่ยมันนิ่งอยู่นานแล้วเหงื่อมันออกเสร็จแล้วเหงื่อเนี่ยมันกลายเป็นน้ำแข็งแล้วผมไม่รู้ตัวประมาณสักห้าชั่วโมงนะ
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่ามันขยับไม่ได้
มือคุณขยับไม่ได้
ฮะจับก็ไม่รู้สึก
อ่า
กัดมันก็ไม่รู้สึกก็เลยถอดถุงมือออกมาบอกว่ามันก็เริ่มจะคล้ำอะ
อ๋อที่เขาหิมะกัดไงที่ผมเคยดูในสารคดีใช่ครับ
ครับ frostbite ใช่ครับ ตอนนั้นผมก็คิดว่า
สุดท้ายต้องตัดนิ้ว
ครับแต่เอ่อแต่ว่าไกด์ที่ไกด์เป็นชาวนิวซีแลนด์ที่ไปกับผมเนี่ยเขาเก่งนะฮะเขาก็ช่วย ฮะเขาก็มานวดมา
คือถ้า
ครับ
ถ้าเลือดไปเลี้ยงไม่ได้ในระดับหนึ่งเซลล์ใน
ครับ ก็จะ
ปลายอวัยวะของเราเช่นหูเช่นปลายนิ้ว
ฮะ
ก็จะตายกลายเป็นสีดำ
ตาย ครับ
สุดท้ายก็ต้องตัดทิ้ง
ต้องตัดทิ้งครับ
มีนักปีนเขาหูกุดแขนนิ้วกุดขากุด
จมูกไม่มี
จมูกจมูกก็ต้องตัดทิ้ง
<laughs> ครับ
เยอะมาก
เยอะครับ
นี่คืออันตรายของของสิ่งเหล่านี้
ครับ ครับ ครับ
ทริปไหนนะที่คุณไปยังไม่ถึงยอดแล้วมีคนตายด้วย
ไป แมคเคลลี่ครับที่เดนาลี ก็มี
แมคคินลีย์
ครับอยู่อเมริกาเหนือครับมีชาวญี่ปุ่นตายไปสี่คน
อเมริกาเหนือ ในทริปเดียวกับคุณเหรอ
ครับแล้วก็มีอเมริกันหายไปสามครับ
ที่ไปพร้อมกับคุณเนี่ยเหรอ
ในทีมผมมีเก้าคน
ครับ
ทีมนั้นเนี่ยเดินเราไปด้วยกันนะเขาก็จะไปนำหน้า
เขาอยู่ชุดนำหน้า
ครับ
เดินตามหลังกันไปอย่างเงี้ยเหรอ
ไปใกล้ๆกันนะครับครับ
แล้วข้างหน้า
ก็เข้าไปก่อนแล้วเราก็หยุดแล้วก็อากาศมันแย่แล้วก็ผมมารู้ตอนที่ลงมาแล้วว่าว่าเขาบอกว่าเนี่ยญี่ปุ่นที่ไปข้างหน้าเราเนี่ยเขาตายเพราะหิมะถล่ม
ว่า สี่คน
ครับตายทันทีครับจริง
มีอันไหนนะที่อ่าเดี๋ยวยอดเขาที่เจ็ดคือ
ครับ
คาร์สเทน
คาสเทนพีระมิด
พีระมิด
ครับ
ออสเตรเลีย
สูงที่สุดในทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียครับคือ
อ่าเขารวมกันระหว่าง
ครับ
อินโดกับออสเตรเลียใช่ป่ะ
ครับที่เป็นหมู่เกาะทั้งหลายครับ
ครับอยู่ในเกาะอะไรนะปาปัวของอินโดนีเซีย
ครับ ครับเวสต์ปาปัวครับ
อันเนี้ยคือผมได้ยินข้อมูลว่าคุณเกือบตายแต่อีกแบบหนึ่ง เกือบตายจริงๆ
เป็นแบบ เป็นแบบที่นึกไม่ถึงครับมันไม่ได้เกือบมันไม่ได้ตายเพราะการปีนเขาหรือตกเขานะครับตายเพราะจะโดนกินนะครับ
คนที่จะกินคุณคือ
คือลูกหาบของเราเองครับเมื่อก่อนนะครับพี่ดูสักยี่สิบกว่าปีที่แล้วเขายังกินคนอยู่อะครับ
อืม
คือเขาเขาเป็นพวกคานิบอลคือพวกเผ่าล่าหัวมนุษย์
ล่ามนุษย์ล่าหัวมนุษย์
ครับอาหารมีจำกัดใช่ไหมครับเขาออกไปนอกเขตคนในที่เป็นเจ้าของเขตเขาก็ต้องสู้ใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยสู้ปุ๊บเขาก็เผ่าอื่นเขาก็ฆ่าฆ่าเสร็จเขาก็ต้อง
เผ่าอื่น ฆ่ากัน
ก็ตามประเพณีเขาก็จะกิน นักรบของอีกฝ่ายหนึ่ง คืออย่างนี้ครับพี่ดูจะปีนเขาลูกนี้ต้องต้อง trekking หรือ hiking คือไต่ความสูง
ทั้งไต่และเดิน
ครับ ประมาณหกวัน
อ่า
ผ่านป่าดงดิบซึ่งฝนตกวันละยี่สิบชั่วโมงนะครับ
อ่า
จากนั้นก็จะไปถึงที่ตีนเขาซึ่งเป็น base camp
ครับ
แล้วก็ต้องปีนหินซึ่งชันมาก
ครับ
คือบางจุดเนี่ยเป็นแนวตั้งเลยใช้เชือกคือเหวเนี่ยมันมันลึกประมาณสักห้าร้อยเมตรนะครับ
ฮะห้าร้อยเมตรเดี๋ยวตึกกี่ชั้นอะ
ช่องเนี่ย ก็ตึกใบหยกสักห้าตึกนะครับเวลาเราโหนเชือกนะฮะ
ฮะ
ก็พี่ก็อย่ามองลงมาข้างล่างนั่นเองครับ
อ๋อไม่เป็นไรถ้าเป็นผมผมตายตั้งแต่ขอบแรกแล้ว
<laughs> ครับ
ไม่ไม่ทันถึงตรงนั้นหรอก
ครับ ครับ ก็ปีนสำเร็จ
อืม อืม
ครับขึ้นไปชูพระบรมฉายาลักษณ์อะไรเรียบร้อยลงมามีความสุขมาก ก็อยู่ๆก็มี ลูกหาบของเราเนี่ย เดินมาชาวเผ่าเนี่ยฮะเป็นเวสปาปัวเนี่ยสี่ห้าคนมาแล้วก็ถือดาบมามีขวานมีหอกแล้วก็พูดตะโกนอะไรไม่รู้เสียงดังไกด์ชาวอินโดนีเซียซึ่งเป็นบริษัทที่พาเราไปปีนนี่ก็บอกให้ผมเข้าไปในเต็นท์แล้วบอกอย่าออกมานะ
ชาวเผ่านั้นแหละ มีนักปีนเขาอยู่กี่คน
สิบคนครับ
โอเค
ครับลูกหาบ
แล้วมีชาวลูกหาบกี่คน
จริงๆลูกหาบเราจ้างไว้สี่สิบนะฮะแต่เวลาเข้าป่าผ่านแต่ละหมู่บ้านเดี๋ยวมันมาเพิ่มมาเรื่อยๆฮะเพราะไม่งั้นไม่ให้ไปสุดท้ายมีหกสิบ
อ๋อถ้าผ่านหมู่บ้านฉันไม่จ้างฉันก็ไม่ต้องผ่าน
ไม่ไม่ให้ผ่านนะก็ปิดหมู่บ้านเลยก็มีมีดมีอะไรไม่ให้ผ่านแล้วก็
อ้าว
แล้วสุดท้ายพอ
ขึ้นมามันก็ไม่ค่อยดีแล้วนะ
ครับครับ
อ่ะสุดท้ายปีนจนเสร็จแล้ว อยู่ๆคุณลูกหาบเนี่ย
ฮะ
ก็มาเป็นขโยงพร้อมมีดไม้ขวาน
ครับก็มีด ขวานแล้วก็
แล้วบอกว่า
ที่มานะฮะบอกว่าเออเนี่ยหลานฉัน หินตกใส่หัวตายขอตัดหัวคนหนึ่ง
อันนี้เขาพูดจริงจังเลยใช่ไหมเขาจะตัดจริงๆเลยนะ
โอ้จริงฮะเขาจัดจริงฮะคือคนงานประมาณ สองหมื่นห้าพัน คนเนี่ยเขาสไตร์อยู่
คนงานเป็นชาว
เวสปาปูที่จะกินเราละฮะพวกเดียวกันนะฮะ
หนีหนีสี่สิบไปเจอสองหมื่นห้า
ครับ <laughs> ใช่ครับ สิบคนก็นอนขวางนอนเข้าไปในล้อนะคือถ้าขยับก็ทับหัวอะไรเงี้ย
ก่อนจะไปชมเรื่องราวกันต่อไป ตอนนี้ไปพบกับช่วงเจาะใจรักน้ำเพื่ออนาคตกับ เอส ซี จี กันก่อนครับ
เจาะใจรักน้ำเพื่ออนาคตกับ เอส ซี จี
ในอดีต ชุมชนบ้านห้วยแก๊สต้องอาศัยน้ำจากทางอำเภอ ต้องอาศัยข้าวด้วยการซื้อหาจากแหล่งอื่น แต่พอมีฝาย มีน้ำ และมีความอุดมสมบูรณ์ ได้เวลาแล้วที่ชุมชนนี้จะมีข้าวกินด้วยน้ำมือของตนเองครับ
ปรึกษากันกับปอว่าถ้าเขาได้น้ำมาเนี่ยเขาจะเนี่ยอะหยังพ่องบ่อยากใจชีวิตอย่างเก่าก็คือปลูกข้าวโพดตลอดไปเนี่ยเพราะว่าปลูกมานี่ก็สิบกว่าปีซ้ำๆซากๆคือนี่ก็ต้องเพิ่มแหม เพราะว่ากาปุ๋ยกายาอะหยังมันก็ต้องเพิ่มขึ้นมาแหมเยอะประกอบกับว่าตีเนี่ยมันมีน้ำเกิดขึ้นมาคือปลูกข้าวโพดบ่ได้ละข้าวโพดบ่ต้องการน้ำเยอะก็เลยจ้างเขาผันตีไปเป็นนาลงมือปลูกโดยตีว่าบ่ได้มีความรู้อย่างสักอย่างขอให้มันเปลี่ยนชีวิตเฮาได้ก่อนปีนี้อาจจะบ่ได้เข้านักแต่ว่าก็ขอให้มันหยุดการซื้อก็ยังดี
ตลอดการเดินทางจนกระทั่งสิ้นสุด ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการเดินทางครั้งนี้ พร้อมๆกับท่านผู้ชม และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแนวความคิดของการสร้างชุมชนที่ยั่งยืนแบบนี้จะขยายออกไปจนทำให้ประเทศไทยของเราอยู่ได้อย่างยั่งยืน สวัสดีครับ
เฮาเนี่ยได้บางทีเฮาอาจจะเป็นคนที่จุดชนวนให้เขาเปลี่ยนก็ได้นี่คือความหวังในอนาคตของเฮาว่า เฮาเฮาอยากจะให้เขาเปลี่ยนเหมือนเฮาเพราะว่าน้ำเฮา เฮาเริ่มจะยั่งยืนแล้วเจ้า
สนับสนุนโดย เอส ซี จี รักน้ำเพื่ออนาคต